อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในตอนนี้ซินดี้ก็อยู่ในโหมดที่ทุกคนรอคอยนะคะโหมดแชมเปี้ยนชิพเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ เวลามีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด และคนห้าก็พิมพ์มาบอกว่าไม่ถนัดเลนอื่นเลยจริงๆอ่ะโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวซินดี้จะเปลี่ยนไปเล่น offlane ให้ละกันนะคะ เพราะว่าซินดี้อ่ะมันห้าตำแหน่ง แต่ว่าโหมดถ้วยตาแรกเนี่ยไฮไลท์มันก็อยู่ที่พี่คนนี้เนี่ยแหละค่ะ ถ้าไปเจอพี่คนนี้ในตานี้เนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้กร่อยแน่นะคะ เพราะว่าตัวฮาตัวจริงเนี่ยมันอยู่นี่แล้วเน่เป็นไงอ่ะกดอาเรน roam แล้วบอกว่าเอาให้ชนะเว้ย ซึ่งการประเมินจากฝั่งตรงข้ามนะคะ offlane เนี่ยน่าจะเป็นมาจ้า งั้นขออนุญาตเอาตัวนี้ไป play safe แล้วกันนะคะ ไปค่ะเซนอิเซอร์โอเลกามาโมไม่รู้ว่าถ้วยของซินดี้เนี่ยมันจะแตกตั้งแต่ตาแรกเลยหรือเปล่านะคะ ดูจากการรับตัวฝั่งเขาและฝั่งเราแล้วอืม ก็น่าจะไว้ใจได้ละมั้งคะ แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขออนุญาตทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปรับชมความมหาปลัยกันแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ในตอนนี้ซินดี้เอามูราดมาอยู่ในตำแหน่ง offlane นะคะ แต่บอกเลยว่าตอนต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกค่ะ ได้แต่เล่นจ้องตากับมาจ้านะคะ แต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็มีอะไรตลกตลกๆมาให้ดูแก้เบื่อซะแล้วล่ะค่ะ เรื่องของเรื่องนั้นมันมีอยู่ว่าพี่คิริโตะโรมิงของเราน่ะเลือดร้อนจัดอยากจะรำกระบี่กระบองใส่พี่นาคอสมากๆ ก็เข้าไปเล่นสลึกเลยแบบไม่รอเพื่อนรอฝูง แล้วพอตัวเองตุยก็พิมพ์มาบอกว่าจะหนีทำไม เอ้า แล้วช็อตเนี้ยซินดี้ก็กำลังจะฟาดฟันกับมาจ้า แต่ว่า stack มันไม่พอให้กด ulti อ่ะ ก็เลยต้องกลับเงามาก่อนนะคะ แต่ว่าพี่อเลนโรมิงของเราก็เลือดร้อนจัดเข้าไปขี่คอมาจ้าคาป้อมเลยแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ส่วนซินดี้ก็พยายามรั้งคอเสื้อยูเอไม่ให้ไปร่วมวงแต่ว่านั่นแหละค่ะเข้าไปลึกสักขนาดนั้นหนึ่งต่อสามไม่ถือว่ารุม จากนั้นอเรนก็พิมพ์มาบอกว่ารวมรวมอะไรวะ แล้วช็อตเนี้ยทำให้ซินดี้เชื่อว่าผีมีจริงค่ะ เพราะว่าผีบังตา เมื่อพี่คิริตาหน้าหมูของเราก็เข้าไปเลยหนึ่งสามหนึ่งสี่แบบยั่วๆ แล้วพอพี่แกล้มลงไปนอนแกก็พิมพ์มาบอกว่า carry มึงอยู่กับกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ carry มันตุยอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอาจริงนะตาเนียมูราของซินดี้ damage เป็นแสนแล้ว แต่ว่าปิดใครไม่ลงเลยอ่ะแล้วจู่ๆอิกกี้ที่คุยกับฝั่งตรงข้ามเหมือนเป็นเพื่อนกัน ก็หันมาคุยกับซินดี้แล้วบอกว่ามูราดชื่อคุ้นๆนะ หากความรักเกิดในความฝันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน โอ้ตามไม่ทันว่ะไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย ไปค่ะยูเอกขอให้ซินดี้ได้มีบทบาทบ้าง โอ้โห คือเอออย่างน้อยเพื่อนในทีมก็ปิด kill มาได้ แล้วยังไงอะยูเอจะวีนเลยดี ถ้าไม่ยังไงแล้วจะวีนแล้วก็ยิ่งกว่าวีนแต่คนที่ดูจะเหมือนเป็นตัวประกอบที่สุดในเรื่องราวนี้ก็คงจะเป็นซินดี้เนี่ยแหละค่ะ เออฝากสารต่อเจตยายนให้ด้วยนะคะว่าโอโอเคมันเลิศแต่พี่คิริตุตัวฮาของเราก็ยังไม่เลิกลานะคะ เข้าไปเล่นถึงหลังป้อมนู่นเลยแบบไม่มีใครตามทันอะและแน่นอนค่ะ เมื่อพี่แกล้มลงไปก็พิมพ์มาบอกว่าเหมือนกูมาคนเดียวอะอ่ะแล้วช็อตนี้จับตาดูดีๆคือ carry ยังไม่เกิด แล้วพี่แกจะเข้าไป burst carry ฝั่งเขาแต่ว่าตุยกลับมาอ่ะแล้วก็ไม่พิมพ์บอกว่าถ้า carry ไม่ตามก็แพ้โอ้โหตอนนี้นาซาได้ค้นพบศูนย์กลางจักรวาลที่ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ มันอยู่ในเกมนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วช็อตนี้พี่คิริตาหน้าหมูก็เข้าไปฟาดฟันกับเอนโซคนขายประกัน แต่ดูเหมือนว่าพี่คิริตุของเราจะโดนปั่นโดนพี่เอนโซจุกไปจุกมาแต่ว่าซินดี้รับจบให้ แต่ว่าเซนอิสึของซินดี้ก็โดนผีกระสือสวบไส้ก็เลยไปไม่รอดนะคะ ลงไปนอนแผ่ร้องแอตอนแรกซินดี้ก็ทำใจไว้แล้วว่าอื้อหือกดโซโล่ถ้วยตาแรกก็แตกเลยเหรอวะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยนะชีวิตคนเรา แต่ว่าช็อต miracle ก็มาถึงเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝืนมากเกินไป พยายามจะตีบ้านแต่ว่า creep ยังไม่เข้าเลยอะก็เลยล้มกันไประเนระนาดทีมพวกเราก็เลยรับบทเป็นคนสวนเลยแบบอ้าวชนะเฉยเลยอะ เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ เอาดีๆ คนดูคือมันเป็นอะไรที่ซินดี้ก็ไม่ได้คาดหวังนะ ว่าจะชนะแต่มันดันชนะว่ะทุกคน งั้นก็ไปลุยกันต่อที่ตาที่ สอง เลยแล้วกันนะคะ อันเนี้ยซินดี้อยากทำ damage อยู่นะเว้ยทุกคน แต่ว่าเกมเนี้ยปาดใครไม่จบสกอร์เลยไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ แล้วก็เน้นทำแต่เลนด้วยอะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และในตาถัดมาโค้ชก็ลงสนามบอกว่าเอนโซได้เลยครับโค้ชจัดไปเอนโซลงสนาม แล้วโค้ชก็หันมาถามเอาแวนไหมได้เลยค่ะพี่จัดไปค่ะน้องแวน แต่ว่าแวนใน patch เนี้ยมันถือปืนกลนะคะพี่ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง จากนั้นพี่คนสีเนี่ยอยู่ดีก็เลือกโตโร่มาแล้วแบบว่าเอ้าแล้วเอนโซ roam ข้างบนน่ะฉันได้กลิ่นได้กลิ่นถึงความปั่นป่วนซะแล้วนะคะไม่รู้ว่าถ้วยจะแตกในตาที่สองเลยหรือไม่ขอคนละไลค์เป็นกำลังใจหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ในตานี้ซินดี้หยิบคาเฟนวยหัวคลี่มาการันตีถ้วยไปเลยละกันนะคะ ให้มันจบจบและในตานี้คาเฟนี่ของซินดี้ก็ปะทะกับรุงเริงแอนนายพามีนายก็เอาหน้าจุ่มหุ้มไปเลยแบบไม่สนโลก แล้วก็ยัดไข่มดแดงไปแบบว่า first blood เฮ้ยตอนนี้ทีมเรามีรอยยิ้มแล้วนะได้ first blood มาก่อนแบบอุ่นใจ จากนั้นซินดี้ที่กำลังทะเลาะกับคิดตัวจิ๋วก็เจอลุงเริงเดินมาปล่อยพลังจิ้วจิ้วใส่แต่ว่าก็โดนวากิวของเราเข้ามางัดจนต้องตดแตกแต่โตโร่มันก็ไม่สะทกสะท้านอะไรอยู่แล้วก็เลยกัดยิงหลังแอนไปแบบสวยๆไม่นานซินดี้ก็ปะทะกับลุงเริงใหม่อีกรอบแต่ว่าคราวนี้ฮีไม่สนใจละพยายามที่จะกันป้อมไปแต่ว่าซินดี้ก็พยายามจิ้วจิ้วใส่แล้วก็ฝาก fairy ไว้ในกายเธอ แล้วโตโร่ก็พยศจัดเข้าไปขวิดนายพรานถึงหลังป้อมส่วนซินดี้ก็เดินอ้อมๆมามาตีตัวกินมดตัวนี้แบบสบายใจแต่เหลือบตาไปดูไวๆเอ้าเอลซูยังอยู่ตรงนั้นก็เลยขอ flick ยัดเลยละกันอือหือช็อตนี้โคตรสวยได้ทั้ง kill แล้วก็บังเพื่อนให้ด้วย และซินดี้ก็ถือโอกาสตัด wave ตรงนี้เลยแต่เห็นหมาบ้าเก้าหางที่ไม่ได้รับวัคซีนพยายามจะมาปิดปาลลิปิดปิดแต่เห็นที่ว่าจะต้องปิดไฟใส่ก่อนแล้วจะเข้าหัวนอนแทนนะคะ และตอนนี้เวลาสี่นาทีซินดี้ได้ไปห้า kill แล้วพร้อมกับป้อมล่างตรงนี้แบบสวยงาม จากนั้นพวกซินดี้ก็เคลื่อนพลจะมาเอาป้อมกลางต่อโดยมีเอนโซขายประกันเคลื่องลุงเริงมาทำหมูหันสันนิษฐานได้ว่าลุงเริงฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะระบมไปทั้งตัวละ แล้วซินดี้กับพี่เนื้อวากิวก็พยายามลัดเลาะชายแดนพม่ามา ก็เจอลุงเริงพุ่งเข้ามากดช็อกแล้วก็ล้างมิจิแต่ว่าเนื้อวากิวของเราก็เข้าไปขัด ulti ให้แบบว่าดับฝันมากเวอร์และอันนี้ลิเลียหรือชิวาว่าคะขวดสเบลเลยแล้วเอลสูที่เดินตึงหนืดอยู่ตรงนี้ ก็โดนพี่วากิวหม่งไปหนึ่งทีแบบว่าจุกๆห้าหกแล้วคาเฟ่ที่มันเกิดจัดจัดใครก็เอาไม่อยู่แล้วป้าบ้านซองไม่กลับละค่ะยืนเล่นกันยาวๆชิกระดาวโยแบบนี้ไปเลยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ไม่รับไข่มดแดงไปกินหน่อยเหรอคะจากนั้นซินดี้กับพี่เนื้อวากิวเนี่ยก็มาเอาป้อมล่างกันแต่ว่าเอ้าตอนนี้มีนาคอสด้วยเหรอคะเนี่ยยังไม่ทันได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะคะ แต่ว่าพี่เออร์เลอร์จู่ๆก็วิ่งมาพร้อมจะสับแต่ว่าสับไม่โดนและคิรัวหัวงอกคือจะทำอะไรอะอย่ายื้อเลยนะคะ ไปเอาถ้วยใหม่ในอาทิตย์หน้าเนาะเพราะว่าในตานี้นะ พวกฉันกำลังจะจบบ้านกันแล้วล่ะ <laughs> ว้า เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ เอาดีๆ คุณผู้ชม คือในอาทิตย์นี้ซินดี้จะได้ถ้วยจริงๆเหรอวะ แต่ก็ไม่แน่นะเซอร์ไพรส์มันอาจจะอยู่ที่เกมสุดท้ายก็ได้ อาจจะหลอกให้เราดีใจไปก่อนไง แล้วก็ไปแพ้ตาสุดท้ายอะไรแบบนี้ช็อต feel ว่าแต่ว่าถ้วยรอบเนี้ยซินดี้ตั้งใจว่าจะทำทั้งหมด สี่ อาทิตย์เลย ถ้าใครอยากรับดูรับชมกันเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะคะซินดี้จะได้รู้ว่าอ๋อคนดูอะชอบคอนเทนต์นี้กันอัตรานี้พวกเราก็ได้รับชัยชนะไปแบบใสๆนะคะไปไปลุยกันต่อที่เกมสุดท้ายเลยค่ะ oh my god ถ้าตานี้แพ้ขึ้นมาจะกำหมัดมากๆเลยนะคะ อย่างที่ใครหลาย ๆ คนบอกว่าถ้าจะแพ้เนี่ยขอแพ้ตาแรกเลยได้ไหมคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แบบว่ามาแพ้ตาที่สามน่ะดับฝันมากเวอร์ในตาท้ายขอการันตีถ้วยด้วยน้องแวนไปเลยแล้วกันนะคะ เฮ้ย แล้วทีมเรายังไงคะ หาตัวมาเล่นกับซินดี้ต้นเกมนะ เราจะชนะไปด้วยกันเชียบหายแล้วฝั่งตรงข้ามเอาเตี่ยวเซียนกับโตโร่มาดับมั่น แต่ทีมเราก็เลือกตัวมาดีเหมือนกันนี่รอเลี้ยวกลับมาจ้า ตอนแรกก็ไม่หวังจะชนะนะ แต่พอหลุดเข้ามาตาที่สามแล้ว มันก็แอบมีความฝันที่ไม่กล้าฝัน เฮ้ย เสียงใครอะเสียงแม่สีตางปะในตานี้ถ้าซินดี้ชนะเนี่ยได้ถ้วยละไปไปลุยกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ในตานี้ถ้าซินดี้จะชนะ หรือไม่ชนะมันก็ขึ้นอยู่กับ roam ทีมเราแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะมาหาเล่นกับซินดี้ต้นเกมหรือเปล่านะ แต่คนในทีมพิมพ์มาบอกว่าถ้าตัวจริงรอดูคลิปนะแม่ เอางั้นจัดไปเลยครับเธอ ในเวลาหนึ่งนาทีฝั่งตรงข้ามก็แห่กันมาหวังว่าจะปู้ยี่ปู้ยำซินดี้แต่ก็มีพี่ปลาหมึกคนนี้ยืนอยู่เคียงข้างแบบว่าให้อุ่นใจ และในขณะที่ซินดี้กำลังแร่เนื้อลิง ก็เหลือบไปเห็นสิ่งมีชีวิตสองตัวกำลังฟาดฟันกันอยู่ตรงนั้นส่วนซินดี้ก็ควงกงจักรมา พร้อมที่จะแร่เนื้อแองกัสพร้อมกับสมาชิกในทีมอีกสองท่านที่ดูเหมือนจะทำ ไอ เอฟ มากเกินไป เกิดอาการหิวจนตาลายนะคะ แบบว่าไม่ได้กินข้าวมา สามวัน เองไง roam ที่จริงใจนะคะ เอ็กคิว ยัดเลยแบบ first blood แต่โชคดีที่ เอ็ก คิว ยังรีไม่ทันนะคะซินดี้ก็เลยได้หนึ่ง kill นี้มาแบบสวยงาม เวลาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ต้องใช้สอยอย่างประหยัดก่อนที่จะหมด timing ของแวนนะคะซินดี้ก็พยายามลัดเลาะป้อมตรงนี้แต่ว่าโตโร่ก็พยายามเข้ามาเบ่ง creep แล้วก็จะเดินจากไปแต่ไงกลับมาทุบซินดี้ซะได้นะคะเนี่ยสงสัยซินดี้จะไปทำให้พี่เขาหงุดหงิดมากไปนะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆ I am sorry จั๊กจี้หัวใจ แล้วข้างล่างเนี่ยนัวชิบหายนึกว่ารถขนผงชูรสหกอยู่ตรงนี้นะคะ คือแบบว่าไม่ฟอกไตก็ผมร่วงอ่ะจังหวะเนี้ยมันนัวเกินเนี่ยโชคดีที่ตาเนี้ย roam เราฉลาดนะคะ เอาตัวยืนมาไม่งั้นนะคงจะสู่ขิตในวันที่ดือละ fight นี้เราก็เลยเก็บมาได้ สองตัวแบบไม่มีใครตุย จากนั้นได้เวลาถอนอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ แต่ฝั่งตรงข้ามตัวดีก็จะมาเอาป้อมล่างคืนพี่ปลาหมึกของเราก็โดนจับแช่แข็ง freeze ได้ไปแล้วส่วนซินดี้ก็พยายามแจ๊ะๆอยู่พี่ปลาหมึกของเราก็สาดน้ำใส่หน้าน้องแนแล้วก็กระโจนเข้าไปชอหัวเอลซ่าส่วนซินดี้มันก็มาแล้วลูกผู้ชายพันเดอือหือจะทำอะไรอ่ะไม่ทันหรอกนะอันนี้คือเรารักกันใช่ไหมเออเรารักกันเนาะแล้วตอนนี้กล้วยหอมจอมซนอย่างซินดี้กับพี่ปลาหมึกก็ได้ป้อมล่างมาอย่างสมใจ แล้วก็วนยูเทิร์นกลับมาใหม่มาเอามังกรตรงนี้แบบว่ามันหิวถ้วยอ่ะทุกคน แล้วหันมาดูอีกทีพี่รอเรียวของเราก็เข้าไปรำคาป้อมแต่ว่าโดนแช่จนกีแข็งพี่หมึก บี หนึ่ง ก็เลยสาดน้ำใส่หน้าน้องแนไปซินดี้ก็เลยได้ป้อมนี้แต่ว่าความหิวถ้วยอ่ะทุกคนคือซินดี้ก็พยายามจะแจกจ่าย damage ไปแต่ว่าโดนงัดแล้วก็โดนแช่โอเคค่ะแม่ไม่รอดและรอเกิดใหม่จ้า แต่ว่าไฟของเรามันร้อนแรงอะเนาะบีหนึ่งเมื่อซินดี้กำลังแอบแซบ buff ฟ้าแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ยอม แล้วพี่เอนโซที่อยากเป็นชาวประมงก็เข้ามาตกหมึก carry อย่างซินดี้มันก็เลยได้ตีฟรีไปเลยสิคะแบบอ้าหวานเจี๊ยบพยายามจะเล่นต่อแต่อืมนางเน่ตอนนี้เล่นเอามันเอาสะใจแล้วไปฮะบุกทะลวงให้หมด และเหลือยายเซเลอร์มูนคนเดียวแบบนี้จะไงคะพี่แน่กดไม่ทัน <laughs> อ้าวแล้ว wave ล่างเข้าแบบนี้ชนะได้เลยนะคะเนี่ยในตอนนี้ซินดี้เจอทีมดีมากนะคะ ก็เลยชนะไปแบบเจ็ดนาที โอ้ my god คือว่ามันสนุกมากๆเลยนะคะใน week นี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ย คือมันจะได้ถ้วยอีกหรือเปล่านะคะ อาจจะแตกตาแรกเลยก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรับดูรับชมติดตามกันไป เผลอๆอาจจะได้ถ้วยแกรนด์สแลมเลยก็ได้นะ ทุกคนคิดว่าโซโล่ถ้วยแกรนด์สแลมมันมีจริงป่ะ ถ้ามีจริงอ่ะก็ช่วยกันกดไลค์เพื่อให้ซินดี้เนี่ยมีกำลังใจจะทำคลิปต่อในอาทิตย์หน้า แล้วถ้วยแชมเปี้ยนชิพของเพื่อนๆในอาทิตย์แรกเป็นยังไงกันบ้างไหนใครได้ถ้วยบ้างคอมเมนต์มาขิงกันแล้ว แล้วหากเพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายวันนี้มันเป็นวันที่ดีจังเลยนะกดโซโล่ได้ถ้วยด้วยอ่ะเหลือจะเชื่อเลย